สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาดูเครื่องพ่นปูนฉาบที่นำเข้าจากต่างประเทศ ที่พร้อมส่งมอบถึงมือลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ เรามาดูขั้นตอนและกระบวนการนำเข้าของเราและส่งออกให้ลูกค้านะคะ ไปเชิญชมได้เลยค่ะ และนี่ก็จบขั้นตอนการนำเข้าส่งออกของเราแล้วนะคะ ที่พร้อมจะถึงมือลูกค้าทุกท่าน ผลงานจากแผนกคลังสินค้าค่ะ